Hello my friends, welcome Coffee and Reactions video channel. I am Mustafa from Turkey and I have new suggestion from Thailand. Today we are gonna watch very beautiful, very impressive video about Thai Queen. How beautiful Thai Queen is, and I'm curious about this video. The tra- translation of the video is the high society is still stunned. The most beautiful dress of the most beautiful queen in the world. And we are gonna watch this video from Thai Direction Institute YouTube channel. Thank you my friends for sharing this video with us. I'm curious about it and let's start.
ไฮโซทั่วโลกยังตะลึง ทอง
Uh, I remember this lady from uh, Love Thailand, Tha- Thailand's Love, Thailand's Lover, <laughs> from that YouTube channel. Okay, I, I remember this lady.
อร่ามจับใจ ฉลองพระองค์งามที่สุดของพระราชินีที่สวยที่สุดในโลก เบื้องหลังพระสิริโฉมอันงดงาม ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ เก้า ก็คือความมุ่งมั่นตั้งพระราชหฤทัยที่ต้องการให้ชื่อประเทศไทยถูกจารึกแก่สายตาชาวโลก
Oh.
ซึ่งนับว่าก็เป็นผลสำเร็จค่ะ เมื่อมีการจารึกพระนามาภิไธยในหอแห่งเกียรติคุณณนครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา ในฐานะที่ทรงเป็นหนึ่งใน สิบสอง สุภาพสตรีที่แต่งกายงามที่สุดในโลก โดยฉลองพระองค์ของสมเด็จพระนางเจ้า ไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงามเท่านั้นนะคะ แต่ยังเป็นศักดิ์ศรีของประเทศ ที่สำคัญยังโยงไปถึงความเป็นอยู่ของราษฎร และแสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยอีกด้วย ฉลองพระองค์ที่สร้างความฮือฮาในสายตาของชาวต่างชาติมีอยู่มากมายค่ะ
She is looking amazing here. She is looking stunning here. So beautiful. The dress is so beautiful and uh, the queen is so beautiful also. Very beautiful picture, very beautiful photograph. Amazing.
อาทิเช่น ฉลองพระองค์สีทองอร่ามนี้นะคะ ทรงใช้เป็นฉลองพระองค์หลายวาระโอกาสค่ะ เรียกว่าฉลองพระองค์ชุดไทยจักรี ซึ่งออกแบบโดยปีแอร์บาแมงค่ะ ดีไซเนอร์ชาวฝรั่งเศส ตามประวัติที่บันทึกเอาไว้ในพิพิธภัณฑ์ผ้าไทยนะคะ ได้ระบุว่าฉลองพระองค์องค์นี้ ตัดเย็บขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ค่ะ โดยวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง
Yes.
งานพระราชทานเลี้ยงพระกยาหารค่ำแก่เจ้าฟ้าหญิงมาร์กาเร็ตและพระสวามี ณ ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง แล้วอีก สาม ปีถัดมาค่ะ ก็คือวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยสิบห้า ทรงในงานถวายพระกยาหารค่ำซึ่งสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่สองแห่งสหราชอาณาจักรและดยุคแห่งเอดินบะระทรงเสด็จมาที่ประเทศไทยค่ะได้จัดพระกระยาหาร
Oh. Wow.
ถวายบนเรือพระที่นั่งบริเตนเนียณท่าเทียบเรือโรงเรียนนายเรือจังหวัดสมุทรปราการ พระองค์ท่านฉลองพระองค์ชุดไทยจักรีเสด็จเยือนสหรัฐอเมริกาด้วยค่ะในโอกาสได้รับการถวายรางวัลโดยมูลนิธิร็อกกี้เฟลเลอร์และอีกชุดหนึ่งค่ะที่เห็นในคลิปนะคะซึ่งรังสรรค์โดยพี่แอลบาแมงเช่นเดียวกันค่ะเรียกว่าฉลองพระองค์สบายสองชายค่ะเมื่อคราวเสด็จออกมหาสมาคมในการเสด็จเยือนประเทศออสเตรียอย่างเป็นทางการค่ะและอีกครั้งหนึ่งก็คือเมื่อคราวจักรพรรดินีมิชิโกะแห่งญี่ปุ่นเสด็จเยือนไทยอย่างเป็นทางการณพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทปัจจุบันนี้ค่ะเราชาวไทยได้เห็นสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีทรงฉลองพระองค์ด้วยชุดไทยบ่อยครั้งเนื่องจากมีพระราชประสงค์ที่จะทรงฉลองพระองค์ชุดไทยพระราชนิยมและชุดไทยประยุกต์ตามแบบอย่างของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อเฉลิมพระเกียรติและเชิดชูพระอัจฉริยภาพในฐานะของผู้ทรงอุปถัมภ์ด้านภูมิปัญญาและผ้าไทยตลอดมาค่ะ
Sirivanavali. Okay. Very impressive, very beautiful video, my friends. And Queen of Thailand, Queen Mother of Thailand from Chakri Dynasty. She is looking very beautiful. Her uh, dresses and uh, she herself is looking so beautiful. Thank you, Thai Direction Institute, for sharing this video. The high society is still stunned. The most beautiful dress of the most beautiful queen in the world. Very beautiful, very impressive video. Thank you, my friends, for your suggestions, and thank you for watching it together with me. Have a nice day. Take care of yourself. Bye bye.